เนี่ยนบีใช้อย่างนี้อิสลามเขาสอนอย่างนี้แก้ไขปัญหาด้วยคำสอนของศาสนาแล้วมันเกิดผลอย่างนี้เปล่าเลยไม่มีเลยมีประเทศไหนบ้าง ที่สามารถที่จะพูดได้ว่าเฮ้ยโรคระบาดมาแล้วเราเอาซุนนะห์ของนบีมาจัดการแล้วมันได้ผลอย่างนี้มีประเทศไหนพูดได้บ้าง ก็เพราะไม่เอาไง แม้กระทั่งซาอุดิอาระเบียนะเอาไหมไม่เอาแต่ไปเอาวิธีการอย่างไงอ่ะจากองค์การอนามัยโลกไปเอาวิธีการอย่างฝรั่งมังค่าเข้ามาจัดการตอนนี้เปิดประเทศแล้วทั้งๆที่ยังมีโรคระบาดอยู่เปิดให้เข้านบีบอกอย่าเข้า
เออเดี๋ยว
เปิดให้ไปนบีบอกอย่าไป
จะไปกระทบเขากำลังหาคนไปทำอุมเราะห์หรือเปล่า เขากำลังหาคนไปทำอุมเราะห์
ผลประโยชน์ของคนจะทำอุมเราะห์ ไม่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 รู้
ไม่ ไม่รู้
ขอมาอัพต่อแซ่ทั้งหลายด้วยนะ
อ่า
เพราะมันนี่มันคือเรื่องของศาสนา
อ่า
ก็นบีสั่งอ่ะนบีสั่งว่าอย่าไปแต่ข้าจะพาคนไป
ก็ฉันไม่มีตังค์
แล้วก็นบี อย่าอย่าว่าแต่เขาเขาเขาเปิดประเทศ
ตังหมดแล้ว อืม
นบีน่ะสั่งให้ปิดใช่ไหม
อ่า
สั่งให้ปิดอย่าอย่าอย่าเข้าไป
ใช่
และคนในอย่าออกมาตอนนี้เขาเปิดการบินระหว่างยุโรปเขาเปิดกันแล้ว
อ่า เปิดแล้ว
เขาเอาโรคไปหาโรค
แซ่เราตังหมด
เขาเขาเอาโรคไปหาโรคและอย่างเราอ่ะเราจะเอาโรคไปหาโรคไหมเรานะอย่างเรานะเราบอกว่าเออเราเรานะไม่มีโรคแล้ว แต่เราจะไปเอาโรคจากเขามาไหม ฮะ เพราะงั้นวันนี้คำสอนของศาสนายังคงอยู่เหมือนเดิม แต่วันนี้เราถอยห่างจากคำสอนของศาสนาก็ระวังให้ดีอาซาบมันลง และเมื่ออาซาบมันลงกับพวกเขาแล้วเราก็ยังยินดีพอใจไปน้อมรับเอา นะ ไปน้อมรับเอาจากเขามาแล้วมันก็มีผลกระทบกับบ้านกับเมืองเรา พอซาอุดิอาระเบียเขายืนห่าง ตามคำสั่งขององค์การอนามัยโลกไม่ใช่ตามคำสั่งของศาสนาวิธีการจัดการก็ไม่ใช่วิธีศาสนาเวลามาทำอิบาดะห์ยืนห่างศาสนาสอนเหรอเปล่าองค์การอนามัยโลก เพราะงั้นพอเอาวิธีการอย่างของเขามาแก้ไขปัญหาจัดการบริหารในบ้านในเมืองเกี่ยวกับเศรษฐกิจและเอามาเกี่ยวข้องกับอิบาดะห์ด้วยเพราะงั้นเราจะไม่กล่าวถึงซาอุดิอาระเบียในกรณีอย่างนี้ไม่ได้ เพราะไอ้ที่บ้านเราเนี่ยที่เถียงคอเป็นเอ็นน่ะ ไม่เคยเห็นหลักฐานว่าอุลามะที่เขาว่านะเพราะอุลามะเขา ก็นู่นสั่ง รู้เรื่องยัง ก็เพราะข้างบนเขาสั่ง เพราะงั้นอุลามะบางคนที่เคยฟัตวาว่าเฮ้ยละหมาดไม่ซ้อนะเว้ยยืนอย่างนี้ละหมาดไม่ซ้อเว้ยพอคำสั่งเบื้องบนมาเออไปไปไม่อย่ามาเกี่ยวอย่ามาเกี่ยวข้าไม่สู้ข้าไม่สู้ เชคมุฮซินอัลอับบาส เริ่มแรกที่แกฟัตวาว่าละหมาดยืนห่างนี่ละหมาดไม่ซ้อนะแกพิจารณาว่าเป็นการละหมาดข้างหลังแถวเพียงคนเดียวนะ
คือ คืออย่างนี้
อ่า
อินโดเนี่ยเขาละหมาดห่างก่อนเพื่อนเลยอินโดนีเซีย ยังไม่มีประเทศไหนละหมาดห่างเลยนะอินโดละหมาดก่อนเพื่อนเลย โรคระบาดยังไม่เข้าไปซาอุดีอ้าวอุลามะซาอุดีว่าไงหลังจากที่รู้ว่าอินโดทำอ่านี่แหละนี่แหละอ่า
อ่า อ่าอุลามะซาอุดีกิบาร์อุลามะด้วย
อ่าบอกว่า
เชคอับดุลมุฮซินอับบาส
อ่า
อ่าแกบอกว่าแกฟัตวาว่าการละหมาดยืนห่างละหมาดเนี่ยละหมาดไม่ซ้อ
เออ
แกพิจารณาว่าเป็นอะไรเป็นการละหมาดข้างหลังแถวเพียงคนเดียวเพราะนบีห้ามนบีเห็นชายคนหนึ่งละหมาดข้างหลังแถวเพียงคนเดียวนบีใช้ให้กลับไปละหมาดใหม่
อ่า
ถือว่าละหมาดไม่ซ้อเริ่มแรกแกฟัตวาเลยรูมมาเลยละหมาดไม่ซ้อมีคนไปถามแก พอพอรัฐบาลสั่ง คำสั่งรัฐออกมาท่านแกแล้วจะให้แกสู้เหรอแกมีแต่มีมีแต่อินมูอาวุธก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วอะไรแกจะไปสู้อะไรเพราะงั้นแกก็ต้องถอยแกบอกลูกแกไปไปฟังเขา
เอาเลยใครใครจะว่าไงก็เอานะเอาเอาตรงนั้นนะอะไรแกก็
ไม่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 ต้องมายุ่งกับฉัน
เพราะไม่งั้นคุกเกาะ
อ่ะ
อืม
เห็นไหม เพราะงั้นเรารู้ว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนและเพราะอะไร และบ้านเราจะพวกคลั่งไคล้ เฮ้ยซาอุดีแผ่นดินเตาฮีดเขายืนห่างกูห่างด้วย พอกูห่างด้วยพอถามหาหลักฐานน่ะ มันก็ดิ้นกันพรวดพลาดพรวดพลาดพรวดพลาดจนทุกวันนี้มันยังหาหลักฐานไม่ได้เลย ฮะ ไม่ต้องพูดเยอะใครที่จะจัดงานแล้วจะพูดเรื่องนี้หลังจากนี้ แค่ขอหลักฐานเอาหลักฐานมาแสดงสักต้นเดียว ไอ้ยืนห่างอย่างเงี้ย ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพร่ำเยอะไอ้ทัศนะความเห็นอะไร เราไม่เอาความเห็นเป็นศาสนาวันนี้ตราบใดที่เรายังปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาได้ต้องปฏิบัติตามคำสอนของศาสนา และตราบใดที่เราต่อต้านในสิ่งที่มันเป็นมุงกัรได้เราต้องต่อต้าน ถามว่าไอ้การยืนห่างกันเนี่ยมันเป็นมุงกัรไหม อะไรล่ะมุงกัร อะไรมุงกัร มุงกัรคือสิ่งที่ศาสนาสอนอย่างนี้มันไปอย่างนั้นศาสนาสอนอย่างนั้นมันไปอย่างนี้ สิ่งที่มันไม่ตรงกับคำสอนของศาสนามันสวนกับคำสอนของศาสนา